มะสัง เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูง 5 เมตรถึง 15 เมตร เป็นพืชตระกูลส้ม ใช้แก้ไข้ แก้ไอ แก้แม่ลูกอ่อนกินผิดสำแดง กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีมะสังมาฝากครับผม รสยา รสฝาดมัน ใช้ฮากต้มดื่ม แก้ไข้ แก้ไข้มีพิษทั้งปวง ราก ใช้ต้มดื่ม ซ่อยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับผม ราก ใช้ต้มดื่ม ซ่อยแก้ไอ ไอเจ็บคอ ไอมีเสมหะครับผม ผล ใช้รับประทานสด เป็นยาระบาย ซ่อยบำรุงกำลังครับผม ใบ ใช้ต้มดื่ม หรือว่าตากให้แห้ง คั่ว ชงเป็นชาดื่ม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ท้องเดินครับผม แก่น ใช้ต้มน้ำดื่ม แก้หญิงแม่ลูกอ่อนกินผิดการบูร กินผิดสำแดงครับผม แก่น ใช้ต้มร่วมกับแก่นมะขาม ใช้ต้มดื่ม ต้มอาบ ใช้บำรุงร่างกายแม่ลูกอ่อน หรือสตรีที่อยู่ไฟครับผม สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่ ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคำบง มื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อโย ซอยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ซอยกดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม